ขณะนี้ เดินทางได้ 300 กว่ากิโลนะครับ ได้ 400 กิโล ตอนนี้เหลืออีก 509 กิโลจะถึงเป้าหมาย โดยนี่ครับคนขับคนสวย คนเดิม หันหน้าให้ FC ดูหน่อยสิ โอ้โหเจ๊คนสวยเราครับ เป้าหมายสัก 13 ชั่วโมงครับ 13 ชั่วโมง รวดเดียว เจ๊ผิวขับรวดเดียว 13 ชั่วโมง พักกินข้าว ประมาณ 1 ชั่วโมงครับพักกินข้าวเช้า 1 ชั่วโมง ตียาวถึงกระบี่เลยครับพี่น้องตอนนี้ถึง ประจวบแล้วนะครับ ถึงประจวบแล้ว ยังเหลือระยะทางเราจะถึงประมาณ6 โมงกว่าๆครับ6 โมง